ค่ะวันนี้ป้าเก๋ขอแนะนำนะคะเมนูง่ายๆสไตล์ป้าเก๋แกงเขียวหวานไก่นะคะเสิร์ฟพร้อมขนมจีนค่ะ ก่อนเข้าไปรับชม และส่วนผสมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะค่ะอันดับแรกเลยพริกแกงนะคะพริกแกงเขียวหวานนะคะอันนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นพริกแกงใต้นะคะป้าเก๋ได้มาจากกระบี่นะคะพริกแกงใต้เนี่ยเขาก็จะเข้มข้นนะคะแล้วก็จะใส่พริกไทยดำนะคะโรยหน้าให้ด้วยนะคะเพิ่มรสชาติของเครื่องแกงให้หอมมากขึ้นนะคะค่ะต่อมาเลยเคยนะคะ เคยจะคล้ายๆกะปินะคะป้าเก๋จะใส่ไปในเครื่องน้ำแกงนะคะน้ำแกงก็จะกลมกล่อมนะคะเพราะป้าเก๋จะไม่ใช้ ผงชูรสนะคะป้าเก๋ก็จะใช้เคยนะคะในการชูรสของน้ำแกงนะคะค่ะต่อมาเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะเพิ่มสีสันนะคะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวเราจะฉีกใส่เพื่อจะกลิ่นของน้ำแกงเราหอมโชยน่ารับประทานนะคะ ด้านนี้ก็เป็นสะโพกไก่นะคะป้าเก๋ก็หั่นนะคะแล้วก็มีกระดูกบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะอันนี้เลือดไก่นะคะป้าเก๋ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความสบายใจเราไม่รู้ว่ามันมาอย่างไรนะคะต้มนะคะใต้น้ำเดือดแล้วก็ป้าเก๋ก็ใส่เกลือนะคะเพิ่มรสชาติค่ะต่อมานะคะเป็นขาไก่นะคะกึ๋นตับนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรไม่รู้อะลูกตุ้มลูกตุ้มอะมันเหมือนน่าจะเป็นตับอ่อนนะคะอันนี้ก็ป้าเก๋ก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะของท่านผู้ชมนะคะโอเคต่อมาเป็นมะเขือพวงค่ะมะเขือเปราะนะคะป้าเก๋ก็ปอก หั่นล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะเนี่ยเห็นไหมคะน้ำเกลือเนี่ยก็จะเอายางนะคะออกไปนะคะสีเป็นสีดำนะคะอยู่ด้านล่างค่ะค่ะตัวนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะป้าเก๋จะเอามาแต่งจานนะคะแต่งจาน ตอนเสิร์ฟค่ะโหระพา แก้วนี้นะคะป้าเก๋ใช้กะทิคั้นนะคะวันนี้ป้าเก๋ซื้อมาจากตลาดนะคะ ตัวนี้เป็นหางกะทินะคะแล้วก็มีหัวกะทิแยกชั้นให้ด้วยค่ะถ้วยนี้เป็นหัวกะทิค่ะ โอเคเรามาทำกันเริ่มทำกันเลยนะคะเปิดแก๊สนะคะ โอเคเปิดฝาปานกลางเลยเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ป้าเก๋ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะเพราะว่าเปิดใหม่ให้กระทะร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ กะทิแตกมันนะคะ ถ้าใครไม่มีกะทิสดนะคะก็สามารถใช้กะทิกล่องได้นะคะเผอิญถ้าเราใช้กะทิสดเนี่ยมันก็จะได้ความหอมแล้วก็ความมันของน้ำกะทินะคะมันแตกมันได้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายเนาะ UHT นะคะ กะทิเป็น พาสเจอไรส์นะคะเอาเห็นไหมคะแตกมันง่ายมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเองเข้มข้นเนาะบางท่านเขาก็จะเจียว พริกแกงนะคะด้วยน้ำมันก่อนนะคะแต่ป้าเก๋คือไม่ชอบ ความมันนะคะก็อายุมากแล้วนะคะเราก็ต้องทานมันน้อย ของรสจัดให้น้อยลงนะคะเพื่อระบบร่างกายเราจะได้ ทำงานได้น้อยลงนะคะถ้าเราทานเผ็ดจัด เค็มจัดมันจัดนะคะการทำงานของไตหรือการขับของเสียของร่างกายมันก็จะโหลดนะคะทำให้ร่างกายเราแย่ ค่ะตอนนี้จะเห็นไหมคะว่ากะทิมันจะแยกชั้นออกนะคะเนี่ยเป็นน้ำมันนะคะอย่างนี้คือกะทิแตกมันแล้วนะคะเราก็จะลดไฟลงนะคะ ลดไฟลงนะคะเหลือไฟอ่อนเลยนะคะเนี่ยมันจะแตกมันง่ายนะคะ โอเคจากนั้นเราใส่พริกแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเห็นว่าพริกแกงนะคะป้าเก๋ซื้อมาแล้วก็น้องลินดาเขาจะแยกนะคะ พริกไทยดำป่นให้ป้าเก๋ด้วยนะคะตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อหนึ่งนะผัดจะได้ไม่ไหม้สองนะคะถ้าเปิดไฟแรงนะคะน้ำมันนะคะก็จะกระเด็นเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยนะคะ นี่เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อ ผัดให้เครื่องแกงนะคะหอมถ้าใครชอบมันลอยๆนะคะก็สามารถเติมน้ำมันได้นะคะนี่ก็เหลือเฟือแล้วค่ะใช้ได้แล้วจะสังเกตไหมคะร้านขายข้าวแกงเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันซะส่วนใหญ่นะคะเพื่อผัดพริกแกงก่อนแล้วก็น้ำมันก็จะลอยอะค่ะขึ้นมาในหม้อแกงนะคะจะทำให้สีสันน่ารับประทานนะคะ แต่นี้เราก็ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเราทานเองเราก็ไม่ต้องให้มันสีสันสวยงามแต่ขอให้เรื่องสุขภาพเราดีกว่านะคะพริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะ พริกแกงเริ่มหอมเดี๋ยวป้าเก๋ก็ใส่น้ำกะทิไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ ชุบเป็นไงสีสัน นะคะพูดไปพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่เมาส์มอยไปที่ว่าร้านข้าวแกงเนี่ยนะคะป้าเก๋นะคะก็เป็นลูกมือของแม่นะคะทำข้าวแกงขาย10 กว่าปีนะคะ <laughs> ที่บ้านก็ใช้น้ำมันค่ะผัดพริกแกงนะคะจะได้สีสันสวยงามที่บอกมานี่คือประสบการณ์ของตัวเองนะคะสีสันสวยแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็ใช้เพียงกะทิเนาะหัวกะทิ น้ำมันลอยหน้าออกมาเลยไหมคะโอเคได้ที่แล้วนะคะเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะหอมมากเลยค่ะกลิ่นชวนหิวข้าวเลยค่ะเนี่ยเราจะผัดเนื้อไก่นะคะให้เข้ากับ พริกแกงนะคะให้เนื้อไก่มันอุ้มนะคะชุ่มน้ำของพริกแกงนะคะรสชาติของเนื้อไก่อร่อยโอเคพอเนื้อไก่ตึงๆนะคะเราใส่เคยลงไปเลยค่ะ ใครไม่มีเคยก็สามารถ ใส่กะปิเพื่อชูรสน้ำแกงของเราได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบกะปิก็ไม่ต้องใส่ค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเร่งไฟแรงอีกนิดนึงหอมมากเลยค่ะตอนนี้กลิ่น เริ่มหิวแล้วนะคะเนี่ยจริงๆอยากแบ่งเนื้อไก่ไว้นะเนี่ยเอาไว้ทำอะไรรู้ไหมคะ ทำเป็นแกงเขียวผัดเขียวหวานแห้งนะคะรู้สึกไก่เยอะมากเลยนะเนี่ยแต่มะเขือปลาเก๋นิดเดียวโอเคได้ที่แล้วนะคะก็ใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปเลย จากนั้นป้าเก๋ก็จะเติมหางกะทิลงไปเพิ่มอีกเลยนะคะ จากนั้นเราใส่ขาไก่ลงไปเลยค่ะ เครื่องในลงไปเลยค่ะ เนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนาะป้าเก๋เรียกลูกตุ้มอะตอนเด็กๆนะคะแต่ป้าเก๋คิดว่าเป็นตับอ่อนโอเคเราก็จะไม่คนเยอะนะคะเพราะว่า ขาไก่เราเนี่ย ตุ๋นมาเนี่ยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวโดนตะหลิวหรือโดนอะไรก็จะทำให้หนังเปิดไม่สวยนะคะเดี๋ยวป้าเก๋จะเติมน้ำเพราะว่าตัวนี้พริก กะทิของป้าเก๋เนี่ยเข้มข้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะเพราะว่ากะทิเราเข้มข้นมากป้าเก๋ไม่ชอบมันเยอะ เปิดไฟแรงเลยพอกระทะเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ชิมนะคะ ชิมปรุงตามรสชาติที่เราชอบนะคะ อ๋อป้าเก๋ยังไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ ป้าเก๋จะใส่ดอกเกลือลงไปนะคะรสชาติใช้ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราใส่เลือดลงไปเลยค่ะขออนุญาตจับเลยนะคะป้าเก๋จะใช้เลือด ตักก้อนใหญ่นิดนึงเนาะ นั้นป้าเก๋ก็จะใส่ มะเขือนะคะ ค่ะเมื่อกี้นี้เราแช่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ยางของ มะเขือออกไปนะคะจะเห็นเลยว่าน้ำจะดำมากเลยนะคะ ค่ะเกลือก็จะช่วยเรื่องความกรอบนะคะแล้วก็เกลือนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะความกรอบความสดของผัก แล้วก็สามารถช่วยนะคะล้างสารนะคะที่ตกค้างอยู่ใน ผักนะคะ หรือ สิ่งตกค้างอยู่ใน เนื้อไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยสามารถเอาไปล้างนะคะให้มันความคาวออกนะคะ นี่เราเร่งไฟได้เลยค่ะเติมไปเลยมะเขือพวงใส่น้อยใส่มากนี่ขึ้นอยู่ความชอบนะคะ มีหลาย ท่านนะคะถามว่าป้าเก๋ทำกับข้าวเนี่ยอยู่กันกี่คนทำไมทำเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้าเก๋อยู่ที่บ้านกัน4คนนะคะพ่อแม่ลูกนะคะแค่นั้นเอง ก็ทานหม้อนี้ก็ทั้งวันนะคะ แล้วก็แบ่งไปให้คนข้างบ้านด้วยนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ป้าเก๋ เรียนอยู่ในหลักสูตรครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะ ที่สวนดุสิตนะคะ ลูกบอกว่าชอบป้าเก๋แม่ชอบโม้นะคะ แม่ไม่ได้โม้นะคะ แม่ก็เล่าตามเรื่องนะคะ เคยทำอะไรมาแม่ก็เล่าพูดแบบแม่ชอบไปเล่า พูดโม้อยู่ได้นะคะ สนุกค่ะไปเรียนที่สวนดุสิตนะคะทำอาหารครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะโอ้โหสนุกสนานนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ เปิดร้านอาหารดัง ๆนะคะ แถวย่านสมุทรปราการ แล้วก็เป็นเชฟที่แคนาดาอยู่2คนนะคะ ที่อเมริกา2คนแล้วก็อังกฤษนะคะ มีป้าเก๋เนี่ยแหละค่ะไม่ได้เป็นเชฟกับเขานะคะ เป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะทำอาหารกินเองนะคะ เรียนมาก็เพื่อแบบว่าไปเรียนเป็นเพื่อนชาวบ้านเขาอะค่ะ โอเคนะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเก๋ขอชิม นะคะ ขอชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราใส่ผักใส่เครื่องลงไปแล้วนะคะ อาจจะรสชาติอาจจะ นี่ อันนี้จะไม่มันมากนะคะมะเขือก็ถ้าใครชอบสุกมากก็ ต้มได้นะคะ แต่ป้าเก๋คือจริงๆแล้วขนาดนี้ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแกงหรือว่า ความร้อนของแกงเนี่ยมันก็จะทำมะเขือสุกได้นะคะ โอเค ได้รสละกลมกล่อมนะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกนิดนึงเพื่อความหอม เวลาเปิดเติมน้ำปลานะคะ เทคนิคของเชฟ ที่สวนดุสิตนะคะเขาบอกว่าต้องเติมตรงช่วงเดือดๆนะคะ กลิ่นของน้ำปลาก็จะได้ไม่คาวนะคะ โอเค เพิ่มรสชาติ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ฉีกใบมะกรูดเลยนะคะ ฉีกตอนนี้เลย เราจะไม่ฉีกทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดเนี่ยจะช่วยเพิ่มรสชาติใส่ไปก้านเลยนะคะ เพิ่มรสชาติของ เครื่องแกงน้ำแกงของเรานะคะ น้ำมันหอมระเหยนี่มีประโยชน์มากๆเลย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ ใส่โหระพาแล้วก็นะคะ คนให้นิดนึง ให้โหระพาได้ ถึงน้ำแกง จากนั้นใส่พริกนะคะโรยหน้า เป็นอันจบเรียบร้อยปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูแกงเขียวหวานไก่ของป้าเก๋นะคะ จัดจานเรียบร้อยนะคะ ครบเครื่องเรื่องแกงไก่อีกแล้วนะคะ ขาไก่เลือดไก่ตีนไก่ตุ้มไก่ นะคะ หัวใจไก่นะคะ เนื้อไก่ แล้วก็เราเสิร์ฟพร้อมขนมจีนค่ะ เป็นยังไงคะ คลิปนี้น่าทานลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีข้อแนะนำหรือติชม ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ